หนึ่ง
ออกงานกับแม่ไปแล้วครับ
ได้ของขวัญวันแม่มีอะไรให้คุณแม่ไหม
ของขวัญวันแม่เหรอ ยังไม่มีให้เลย แต่ว่าวันนั้นน่ะวันแม่ผมทำงานตั้งแต่เช้าไง ก็เลยไปวิ่งไปวิ่งวันแม่ตั้งแต่เช้าเลย ก็เลย เสร็จแล้วไปซ้อมคอนเสิร์ตต่อถึงประมาณสี่ห้าทุ่มพอกลับมาปุ๊บแม่ก็นั่งไลฟ์ ขายของเลยมั้งคอนโดมาครับแล้วเขาก็มากอดทีหนึ่งแล้วเขาบอกว่าสุขสันต์วันแม่นะเออใช่ครับ
หรอ
แล้วเขา
คือแม่กอดเรา
ใช่แม่กอดผมผมว่าเอ้ยสุขสันต์วันแม่นะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็กลับบ้านไปแล้วก็แบบจากที่แบบทั้งวันมาวิ่งตั้งแต่เช้าตีห้าอะไรเงี้ยยังเย็นซ้อมคอนเสิร์ตเหนื่อยๆอะไรเงี้ยหายเหนื่อยเลยครับ
เออ
เออ
ใช่
เดี๋ยวช่วงนี้เราก็พร้อมกับคอนเสิร์ตใหญ่ที่เราจะถึง
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างมันมันไปถึงไหนแล้วตอนนี้
มันไปถึงไหนแล้วเหรอ ตอนนี้เกินครึ่งทางไปเยอะมากๆแล้วครับ ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
มองกลางลูก มองกลางเออ
ใช่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ก็ตั้งใจฝึกซ้อมเต็มที่ครับ ก็เดี๋ยวกลับไปนี่ก็ต้องไปซ้อมอีก
เออพี่ขอย้อนถามถึงวันแม่ที่ผ่านมา เห็นเราพาแม่ออกงานแล้วมันเป็นมีมเรารู้ไหมครับที่แม่พูดแซวเราอะไรเงี้ยมันกลายเป็นมีมที่คนแบบว่าแชร์กันพูดแล้วก็แซวเราถึงตอนนี้ด้วย
เห็นเห็นเห็นผมชอบดู TikTok แม่ผมจะขึ้นใน
เออ
feed ผมตลอดเลย ผมยิ่งกดเข้าไปดูแม่ก็จะยิ่งขึ้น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 อะไร
แม่เราดังมากเลยนะ
อืม จริงเปิด
อย่าไปพูดอย่างนี้นะ เดี๋ยวแม่เขาจะ
เอ้า ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาลอยไง
อ๋อเดี๋ยวเขาเลิง
อ๋อ
เดี๋ยวเขาบอ
เนี่ยเหรอ
แต่แม่เขาหลงตัวเองเหรอ
กว่าเฮ้ยเขาดัง เออเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเหลิงอะเออ
แล้วจริงๆเขาดูแบบโซเชียลอะไรอย่างงี้บ้างไหมเขารู้ไหมว่าแบบคนพูดถึงเขาเยอะ
ใช่เขาก็เขาก็จะแบบว่าเขาก็จะชอบอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็อยากจะอยากให้ลูกเป็นดาราตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบอยากเป็นเป็นแบบอ่าเป็นนักแสดงเป็นอะไรด้วยอะไรเงี้ยแล้วแล้วพอแบบเออยิ่งแฟนคลับชอบอะไรเงี้ยเขาก็ดีใจอะไรเงี้ย
เออ แล้ววันนั้นออกงานเจอแฟนคลับเยอะด้วยนี่
ใช่เยอะมากครับคนไม่ให้กำลังใจแม่ผมเยอะมาก
อืม
แม่ออกงานปุ๊บไม่ตายไม่เลยอ่ะ
อืม จริง
ถูก
ไปใครไป train มาให้แบบนี้
ไม่รู้
โค้ช
ขนาดผมออกงานเองผมยังจะตายเลยแม่ผม
เออ
แล้วตอนนั้นโฟร์แบบว่าสัมภาษณ์กับแม่โฟร์ตกใจเลยที่แม่พูดตรงแล้วก็เป็นแบบเป็นไวรัลสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ถูก ถูกแล้วผมไม่ได้พูดเลยครับ
เออ
แม่ผมพูดอย่างเดียว แล้วเขากลับมาบ้านมาบอกอีกบอกว่าเออเนี่ยแม่ยังไม่ได้พูดหมดเลย
โอ้ ก็คือแม่แม่แบบชอบวงการบันเทิงมาก
ใช่เขาเขาน่าจะชอบพูดนะครับ
เออ
เออ
ใช่
ผลักดันเลยไหมเพราะว่าตอนเนี้ยเขามีเป็นที่รู้จักเยอะแล้ว
ใช่
เพราะเขาไม่ต้องผลักดันเขาผลักดันตัวเองครับ
เอ้ย <laughs>
เก่งเก่ง
หรือว่าต้องแบบว่าเชิญมาเล่นซีรีส์กับเราสักเรื่อง
อ่าแต่ก็มีนะงานในค่ายบอกว่าติดต่อไปแล้วบอกว่าเอ้ยแม่โฟร์ทเนี่ยไปเป็นแขกรับเชิญได้ไหม
เป็นแขกรับเชิญ อ๋อเหรอแล้วมี
เออ
เออ
แล้วคุณแม่รับยัง
นะ
อ่าคุณต้องดูก่อนว่ารับจะรับหรือเปล่าอ่าคนนี้เขา
เออแต่คุณแม่อยากเล่นไหมครับ
อะไรครับ
แต่คุณแม่อยากเล่นไหมในความรู้สึกที่เขาบอก
ไม่เขาดูเป็นงานงานครับใช่เขาก็แบบจะเล่นตัวบ้างอะไรเงี้ยให้
อ๋อ โอ
อุ้ย
้
ค่าตัวมันดี
เล่นตัวด้วยเหรอ
อันนี้อันนี้เราขัดขวางแม่เราอยู่หรือเปล่าหรือว่ากันซีนแม่อยู่หรือเปล่าตอนนี้
ไม่เขาเขาจะเล่นตัวเพื่อให้ค่าตัวมันแบบ up ขึ้นไงเออเพราะว่าเขาไม่รับงานนะแบบว่าห้าบาทสิบบาทเออ
อ๋อ คุณสี่สิบห้าเออเออเออ
ไม่จริง
จริง
มี step ความดังนะ
ๆใช่มี rate มี rate ฮะ
ก็ต้องมาลุ้นกันเนาะอาจจะได้เห็นแม่แบบเป็นแขกรับเชิญในตามซีรีส์ต่างๆ
เออ
ใช่ใช่
ต้องรอดูว่าคิวคุณแม่ว่างหรือเปล่า
ใช่ครับดูว่าว่างว่า
เออ
อะไรครับ นั่งดีกว่า
มีไหมมีไหม
แม่เอ้ยมีบอกแล้วแม่อยากขึ้นคอนเสิร์ตหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็บอกไม่เอาจะขายของ
เออ เอาแต่เขาร้องเพลงได้ใช่ไหม
อ๋อ
อะไรครับ
เขาร้องเพลงได้ไหม
เขาร้องเพลงต้องรอดูอ่ะ
เอ้ยเอ้าแสดงว่าขึ้นเหรอแสดงว่ามี
เอาไม่เชื่อเอาต้องไปขอให้เขาร้องเพลงให้ดู
เออ
แต่ว่าเขาร้องเพลงเก่งมากนะแม่ผมอ่ะเออ
อ่า
อ่ะโพสต์
อะไรครับ อ๋อไม่เป็นไรครับช้ำแค่กายใจไม่ได้ช้ำ
มันหนักจากอะไรคะมันหนักเกินไปหรือว่ายังไง
ก็มันอ่า มันก็หนักแหละแต่ว่าก็พร้อมสู้ครับอยากให้ก็อยากให้แฟนๆมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยไม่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 ต้องมาโฟกัสว่าเออมันมันอะไรครับ
เออ อ่ะ
เออเออเออ
โอเคต่อ
นั่นแหละนั่นแหละก็ไม่ไม่ไม่ต้องโฟกัสหรอกว่าผมจะเจ็บตัวอะไรเงี้ยผมไม่ได้เป็นอะไรมากอะไรเงี้ยก็อยากให้โฟกัสความสนุกที่กำลังจะเกิดขึ้นดีกว่าอะไรเงี้ยเออ
อ่า ครับโค้ชขอย้อนหนึ่งเรื่องกับเรื่องที่ของคู่จิ้นเรา
ครับผม
ที่โดนดราม่าอะไรอย่างเงี้ยได้มีการคุยกันหรือเขามีมาปรึกษาอะไรไหมลูก
อ๋อ ถ้าเจอกันยังไม่ค่อยได้เจอเลยครับเพราะว่าเจมีไนน์ตอนนี้เหมือนเจ็บข้อเท้ามั้งแล้วเขาพักไปอะไรเงี้ยแล้วก็ยังไม่มีแกปที่ให้เจอกันแต่ว่าก็เห็นเห็นเห็นเขาผ่านๆอะไรเงี้ย
เออ
อย่างเรามีให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้าง
ครับก็ก็ ก็ให้กำลังใจถามว่าเป็นไรแบบโอเคไหมอะไรเงี้ยเขาบอกเออโอเคโอเคอะไรเงี้ย
แต่โฟร์ทก็ได้เห็นใช่ไหมเพราะว่าเหมือนแบบเราก็อยู่ในที่แบบคุยกันด้วยอ่ะ
ใช่ครับใช่ก็ก็เห็นใจเห็นใจเจมีไนน์
เหมือนหลายคนบอกว่าโฟร์ทแบบพยายามจะแบบเบรกเจมีไนน์แล้วเออ
พยายาม จะหลีกเลี่ยงแล้ว
อ่าครับก็ที่จริงผมว่าเจตนาเจมีไนน์ไม่ได้แบบอยากจะไปทำให้ใครรู้สึกไม่ดีหรอกครับเขาแค่เอ่อ อาจจะ อ่าเผลอหลุดพูดไปอะไรเงี้ยใช่แต่เขาก็ขอโทษแล้วอะไรเงี้ย
อย่างสภาพจิตใจของเขาเองตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
สภาพจิตใจเหรอ ก็ ผมไม่ผมไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เออไม่ได้เช็คใช่ผมก็ช่วงนี้ก็
ไม่ได้เช็ค
อ่าซ้อมคอนเสิร์ตหนักครับใช่ก็โฟกัสคอนเสิร์ตเป็นหลักอะไรเงี้ยแต่ว่าอืมก็สงสารเห็นใจเห็นใจครับก็ ถ้าสมมติผมเห็นผมก็ไปดูดูเหมือนกันนะผมก็เป็นห่วงเจมีไนน์เหมือนกันนะเพราะว่า บางคอมเมนต์อ่ะอาจจะติได้อะไรเงี้ยผมเข้าใจแต่ว่าบางคอมเมนต์อาจจะเกินไปอะไรเงี้ยถ้าสมมติเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นจริงๆไม่ทำอะไรที่มันผิดแบบร้ายแรงขนาดนั้นอะไรก็
อย่างตอนนี้เจมีไนน์เขาเลิกดูโซเชียลไปเลยไหม
อะไรครับ
เขาเลิกอ่านโซเชียลไปเลยไหมเพราะว่าคอมเมนต์มันค่อนข้าง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าเรื่องนี้มันก็แบบเราก็ได้รับเราก็เป็นแบบบทเรียน
ใช่มันก็เป็นอ่าอุทาหรณ์นะเป็นเป็นบทเรียนว่าเอออะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดอะไรอย่างเงี้ยก็ ทุกวันนี้เวลาจะพูดอะไรต้องระมัดระวังอะไรเงี้ยกลัวไปทำร้ายความรู้สึกใครอะไรเงี้ยผมก็มีบทเรียนของผมอะไรเงี้ย
เราต้องคิดเยอะขึ้นไหมเวลาเราเรา
ใช่ก็ต้องคิดเยอะขึ้นครับ แต่ว่ามันอยู่ที่เจตนามากกว่าครับถ้าสมมุติเจตนาอ่าดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยผมว่าเจตนาเจมีไนน์ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีต่อแบบใครเลยอะไรเงี้ยใช่
โอเคนะทุก
โอเคค่ะ
โอเค
คน ขอบคุณจ้า
โอ้ขอกล้องนี้เลยค่ะ
เสิร์ชได้เลยลูก
หน่อยอุ้ยนั่นคุณหน่อยหรือเปล่า
ขอบคุณมากได้ครบถ้วนนะ
ถอยได้นะคุณไทย
นั่นคุณหน่อยนี่นะ
ขอนิดนึงค่ะ
คุณหน่อย
ขอบคุณค่ะ โค้ชกล้องนี้นะคะ
น้องโฟน้องโฟน้องโฟไล่ไล่ไปนะไล่ให้พี่ๆเขาไป
ทยอยไล่ไล่ไป
โค้ชอีกทีนึงนะคะ
ขอขอขอ
ตรงกลางเลยก็ได้ลูกไปตรงกลางก่อนไป ไปตรงกลางเลยครับผม ตรงกลางเลย
ทุกคนให้อีกสองนาทีในการอินเสิร์ตนะไม่ถึงหรอกหนึ่งนาที
พอโทตรงกลางเลย
โอ้ยบอกกลางลูก
ตรงกลางที่มี ได้ไหมไม่ทันเรียก
ครับเรื่องใจเย็นกันนะครับทุกคน
เธอจะขยับ
โอ้ยใจเย็นมาลูกโอเค
พอพอตรงกลางข้างกล้องช่องวันนะลูกข้างบนตรงกลาง ช่องวันช่องวันรอแป๊บนึงนะช่องวันนะ
ใจเย็นนะ น้องโฟไปกับพี่เขาเลยลูก
ขวาครับขวาครับ
น้องโฟโจโจโจมาภาพนิ่งหน่อยลูก
เฮ้ย
ได้ครบไหมได้ครบไหม
โค้ชโค้ช
หน้าว่างไหมลูก
โค้ชทางขวาเลยครับโค้ช
หน้าว่าง
โฟก็ดูลูก
โค้ชโค้ชโค้ชมาได้หนึ่ง
เจอทุกตัวไหม
โค้ชทางขวาหน่อยครับ
น้องโฟโจดูหน่อยลูกข้างหลัง
โค้ชตอนนี้นะคะ
ไปเลย
โค้ชเนี่ยขวานี่อ่ะสีของข้างล่างนี้นะคะ
น้องโฟ ไปแล้วนะไปแล้วนะ
พี่โค้ชนะพี่โค้ช
ครับ